สมาธินะครับทำให้เราสามารถทำธุรกิจออนไลน์ได้ดีขึ้น <laughs> เออนะครับมันเป็นไปได้ยังไงกับสมาธิเปลี่ยนชีวิตใน อี พี ที่ สองร้อยสามสิบสอง นะครับสมาธิทำให้เรานะครับทำธุรกิจออนไลน์ได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าประโยชน์ของสมาธิเนี่ยนะครับที่จะทำให้เรานะครับสามารถทำธุรกิจออนไลน์ดีขึ้นเพราะว่านะครับในการที่เรามีสมาธินะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่ความจำดีนะครับแล้วก็มีความใจจดใจจ่อแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้เรื่องราวต่างๆได้มากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถเรียงลำดับขั้นตอนได้ดีขึ้นเดี๋ยวก็โค้ชจะไปพูดถึงสิบประโยชน์นะครับกับ E กับในเรื่องของการทำสมาธิในคลิปต่อไปนะครับทีนี้โค้ชจะมาพูดให้ฟังนะครับว่าการทำสมาธิเนี่ยมันทำให้ธุรกิจออนไลน์ดีขึ้นได้อย่างไรนะครับเราจะสังเกตนะครับสมัยก่อนถ้าเราใช้โทรศัพท์มือถือนะครับยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งเราก็จะมีปุ่มกดแค่โทรเข้าโทรออกนะครับโทรรับโทรเข้าโทรออกก็คือคนเราส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าเราเนี่ยจะต้องเรียนรู้สิ่งเดียวแล้วทำสิ่งเดียวถึงจะได้ดีแต่หลังจากมี iPhone มา iPhone เนี่ยเปลี่ยนนวัตกรรมของโลกเลยต่างจากโนเกียตรงที่นะครับ iPhone เนี่ยสามารถโหลดแอปพลิเคชันได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วทีนี้ใน iPhone เนี่ยมีแอปพลิเคชันที่ตัวเราตัวเราไม่รู้จักเยอะแยะเลยนะครับเราจึงจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เหมือนในปัจจุบันนี้นะครับมีแอปพลิเคชันในการการทำการตลาดออนไลน์เนี่ยหลายค่ายเลยก็ขออนุญาต TikTok พูดตรงนี้นะครับเพราะมันเป็นประโยชน์กับผู้คนนะครับนะครับแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น Facebook เองเป็น ไลน์ เป็น ไอ จี เป็น YouTube เป็นเว็บไซต์หรือว่าเป็น TikTok เองเนี่ยนะครับซึ่งในอดีตเนี่ยมีช่องทางการทำการตลาดในโซเชียลมีเดียเนี่ยไม่กี่ช่องทางก็ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์เป็น Facebook เป็น ไลน์ เป็น YouTube นะครับแต่ปัจจุบันนี้อย่างมีน้องใหม่ไฟแรงชื่อว่า TikTok เกิดขึ้นเนี่ยนะครับทำให้นะครับแล้วก็ทำให้เนี่ยคนเราเนี่ยนะครับเขาต้องค้าขายในช่องทางโซเชียลมีเดียมากขึ้นนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยโค้ชก็ทำนะครับในช่อง TikTok เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นไหมครับในสมัยก่อนมีเว็บไซต์มี Facebook มี YouTube มี ไลน์ แล้วก็มี ไอ จี ใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันนี้มี TikTok ทำให้อะไรครับทำให้การแข่งขันในการตลาดมันสูงพอมันสูงปุ๊บเนี่ยในการใช้ฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันเนี่ยเราต้องเรียนรู้ให้ครบหมดทุกอย่างอ่ะพอครบหมดทุกอย่างเนี่ยถ้าสมองของเรานะครับไม่ restart ทำให้มันว่างเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะเรียนรู้ความรู้ใหม่ๆเพิ่มอันตัวนี้ยังไม่รวมกับการใช้ เอ ไอ ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT ไม่ว่าจะเป็น Gemini เป็น Canva เป็น KineMaster เป็นหลายๆตัวนะครับที่เอามาใช้ในการทำงานแปลว่านะครับการเรียนรู้ในสมัยใหม่เนี่ยนะครับเราต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา แล้วก็เรียนรู้สิ่งที่มันมากกว่าเดิมที่ไม่มีในมหาวิทยาลัยทีนี้ข้อดีของสมาธิมันคืออะไรครับหนึ่งสมาธิเนี่ยมันจะเข้าไป reset สมองนะครับทำให้สมองเราโล่งนะครับแล้วก็เรียงนะครับเขาเรียกว่าเหมือนจัดระเบียบนะครับให้บ้านสะอาดห้องสะอาดนะครับมีระเบียบนะครับเหมือนมีตู้หนังสือพอที่จะนะครับรองรับนะครับหนังสือดีๆหรือข้อมูลดีๆนะสมาธิเขาจะเข้าไปจัดระเบียบนะครับให้เป็นระเบียบเรียบร้อยข้อที่สองนะครับสมาธิเนี่ยเขาจะทำให้เราความจำดีนะครับความจำดีเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถเรียนรู้อะไรจดจ่อได้นานๆนะครับเพราะว่าสมาธิเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะหยุดอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นะครับยิ่งถ้าเผื่อเราทำสมาธิวันละสิบถึงสิบห้านาทีจนคุ้นชินนะครับเราก็จะสามารถจดจ่อแล้วไอ้เจ้าสมองเราหลังจากที่เราทำสมาธิเนี่ยเคลียร์นะครับห้องสมุดของเราแล้วเราก็จะเอาสามารถเอาความรู้เนี่ยใส่เข้าไปได้นะครับพอเราได้ความรู้แล้วครับสมาธิเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยความจำดีนะครับความจำดีมันจะสามารถที่จะไปดึงข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับเอาออกมาใช้ได้ทันทีเหมือนมีบรรลักษ์นะครับอยู่ในสมองนะครับเพื่อที่จะมารู้อันนี้เฟซนะนี่ ไลน์นี่ ไอ จี YouTube TikTok เว็บไซต์นะนะครับเพื่อจะดึงออกมาใช้ต่อมานะครับสมาธิเนี่ยมันจะเกิดทำให้เรามีไอเดียสร้างสรรค์แล้วก็คิดวิเคราะห์แบบกลยุทธ์มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะดึงสลับความรู้นะครับในโซเชียลมีเดียต่างๆ เอ ไอ ต่างๆมาสลับในเรื่องของการใช้ได้นะครับพอมาใช้ได้เสร็จแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในการเรียงห้องสมุดนะเอาความรู้ใหม่ความจำดีนะครับแล้วก็เรียงไฟล์แล้วนะครับกี่ข้อแล้วนะครับมันทำให้เราปรับห้องสมุดได้ดีนะครับอัดเข้าความรู้ใหม่เข้าไปได้ดึงความรู้ใช้นะครับแล้วก็ทำกลยุทธ์ได้ นะครับแล้วมันยังสามารถเนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีไอเดียสร้างสรรค์จากการที่เราเอาสิ่งพวกนี้มาสลับนะในเรื่องของการทำงานนะครับแล้วสมาธิเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนอารมณ์เย็นนะครับสุขุมแล้วก็สามารถที่จะค้นพบศักยภาพที่แท้จริงแปลว่าวันนี้นะครับใครที่อยากใช้โซเชียลมีเดียได้ทุกแอปพลิเคชันนะครับเพราะว่าทำไมโค้ชถึงพูดเรื่องนี้นะครับเพราะตัวโค้ชเองเนี่ยสอนพื้นฐานเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์ทั้งหกแพลตฟอร์มนี้เลยไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ YouTube TikTok Facebook ไลน์ ไอ จี นะครับแล้วก็ยังไม่รวม เอ ไอ Gemini ChatGPT Canva KineMaster หรือหลายๆแอปนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะสตาร์ทอัพในการทำธุรกิจออนไลน์ได้โค้ชก็เลยใช้เทคนิคในการทำสมาธินี่แหละเพื่อจัดเรียงไฟล์ข้อมูลแล้วก็อัปเดตนะครับในเรื่องของความรู้ใหม่ๆมาแบ่งปันพวกเราแปลว่าในสมาธิเปลี่ยนชีวิตนะครับใน อี พี ที่สองร้อยสามสิบสองนะครับสมาธิจะทำให้เราทำธุรกิจออนไลน์ได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าสมาธิมันทำให้เราสมองดีสมองสดใสปิ๊งปังนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับถ้าเผื่อใครบอกว่าอยากจะทำธุรกิจออนไลน์อยากจะเรียนรู้ได้เร็วนะครับลองทำเหมือนโค้ชดูนะครับนั่งสมาธิวันละสิบถึงสิบห้านาทีเช้าเย็น นะครับ reboot restart สมองตัวเองนะครับมันจะทำให้เราเรียนรู้ได้เร็วขึ้นแล้วก็สามารถเอาความรู้เหล่านี้ไปทำธุรกิจออนไลน์ได้ดีมากขึ้นนะครับวันนี้โค้ชเค้กคงต้องฝากไว้ตรงนี้ถ้าเผื่อคลิปนี้ดีแล้วก็มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้โค้ชด้วยเดี๋ยววันนี้โค้ชขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ชีวิตดีขึ้นได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเผื่อเราทำสมาธิวันละ สิบถึงสิบห้า นาทีนะฮะกับสมาธิเปลี่ยนชีวิตใน อี พี ที่ สองร้อยสามสิบสาม นะครับกับสมาธิทำให้ชีวิตดีขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างไรนะครับวันนี้โค้ชจะบอกเลยนะครับบางคนเขาอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะการทำสมาธิเนี่ยเป็นเรื่องของนักบวชหรือว่าเป็นเรื่องของคนแก่หรือเปล่านะครับแล้วก็เป็นเรื่องของศาสนาใดศาสนาหนึ่งไหมนะครับไม่ใช่นะครับเป็นเรื่องของสมาธิเนี่ยทำได้ทุกชาติแล้วก็ทุกศาสนาทำได้ทุกเพศแล้วก็ทุกวัยเลยทีนี้เรามาดูนะครับว่าสมาธิเนี่ยมันทำให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นได้อย่างไรนะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ สิบ ประโยชน์นะครับของของการทำสมาธินะครับข้อแรกเลยนะครับสมาธิทำให้สมองปิ้งปังแจ่มใสนะครับข้อที่สองสมาธิทำให้ความจำดีขึ้นข้อที่สามนะครับสมาธิทำให้อารมณ์ชุ่มฉ่ำสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีข้อที่สี่นะครับสมาธิสามารถทำให้เรานอนหลับสบายนะครับข้อที่ห้านะครับสมาธิทำให้สุขภาพแจ่มใสห่างไกลจากโรคหกนะครับสมาธิทำให้ความสัมพันธ์นะครับกับคนรอบข้างแน่นแฟ้นขึ้นนะครับเจ็ดความคิดนะครับสมาธิทำให้ความคิดสร้างสรรค์พุ่งกระฉูดนะครับแปดความคิดสร้างสรรค์ข้อแปดนะครับสมาธิทำให้การเรียนรู้พุ่งทะยานนะครับข้อเก้าสมาธิทำให้คนมีความมั่นใจในตัวเองสูงขึ้นนะครับข้อที่สิบนะครับสมาธิทำให้เราได้เห็นศักยภาพชีวิตที่แท้จริงของตัวเองเออนะครับที่จริงความยาวของ อี พี เนี้ยนะครับโค้ชตั้งใจว่ามันจะยาวประมาณสามสิบนาทีนะครับเดี๋ยวจะไปทำให้อีกช่องหนึ่งแต่วันนี้นะครับในช่องของตัว TikTok เนี่ยโค้ชก็จะทำให้สักประมาณสักสิบนาทีนะครับว่าประโยชน์ของสมาธิสิบข้อนี้เป็นยังไงนะครับซึ่งโค้ชลองทดลองแล้วนะครับว่าการทำสมาธิทุกวันต่อเนื่องกันเนี่ยหลายๆปีเนี่ยทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะนะครับเพราะว่าการทำสมาธิเนี่ยแต่ก่อนบางคนก็อาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะเป็นเรื่องของนักบวชเรื่องของศาสนาพุทธเรื่องของศาสนานู้นศาสนานี้นะครับพอโค้ชมาศึกษานะครับเขาเรียกว่าสมาธิเนี่ยเป็นของคู่โลกมีมานานแล้วทำได้ทุกเพศทุกวัยทำได้ทุกศาสนานะครับจะนั่งท่าไหนแบบไหนเดินหลับตาอะไรตีลังกาทำได้หมดเลยขอให้เป็นขึ้นชื่อว่าสมาธินั่นเองนะครับในส่วนของโค้ชเองนะครับก็นับถือพุทธศาสนาเนาะเราก็ทำสมาธิด้วยการทำอานาปานสติมั่งนะครับสมาสมถะ นะครับกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ใครจะยืนมองนกมองหนูยืนเฉยๆเดินจงกรมทำอะไรเป็นสมาธิได้หมดเลยทีนี้เรามาดูไอ้เจ้าสิบประโยชน์เนี่ยครับที่มันทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะครับข้อแรกเลยนะครับมันทำให้สมองเนี่ยปิ๊งปังนะครับคิดอะไรก็แจ่มใสนะครับเพราะนะครับมันทำให้เราเนี่ยจดจ่อนะครับกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นานแล้วก็สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆได้ดีนะครับแล้วก็พอทำให้เป็นแบบนี้แล้วเราก็จะไม่เครียดนะครับแล้วก็เรียนรู้ได้เร็วแล้วก็มีความจำได้ดีขึ้นเออพอเราเรียนรู้เร็วความจำที่ดีขึ้นคิดอะไรก็แสบแจ่มใสนะครับอุปสรรคปัญหาเข้ามาหรือว่าโจทย์อะไรเข้ามาในชีวิตมันก็แก้ได้ทันท่วงทีจริงไหมครับต่อมานะครับข้อที่สองก็คือทำให้ความจำดีขึ้นเออพอความจำดีขึ้นนะครับมันก็สามารถที่จะไปทบทวนเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำราเรียนนะครับหรือว่าเรื่องงานเรื่องการเรื่องในอดีตที่ผ่านมามันก็สามารถที่จะดึงไฟล์ข้อมูลเนี่ยของเรานะครับเข้ามาในเรื่องของการที่จะดึงข้อมูลเนี่ยเอามาใช้งานในการแก้ปัญหาชีวิตเนี่ยเขาเลยบอกว่านะครับเขาบอกว่าสมาธิเนี่ยมันเหมือนกับห้องสมุดนะครับห้องสมุดที่ถ้าเผื่อเราไม่ทำสมาธิเลยนะห้องสมุดมันจะรกเนาะจะหาหนังสือเล่มไหนที่เป็นวิชาไหนมาแก้ปัญหาก็ไม่ดีนะก็ไม่มีนะครับแต่เราทำสมาธิเนี่ยมันจะสามารถที่จะไปเรียงลำดับนะครับว่าหนังสือเล่มนี้มันอยู่หมวดไหนนะครับมันก็เลยทำให้ความจำเราดีขึ้นสามารถนะครับเรียกใช้ความรู้ได้อยู่ตลอดเวลานะต่อมาข้อที่สามนะครับอารมณ์เย็นฉ่ำควบคุมอารมณ์ได้ดีหมายความว่า เวลาคนทำสมาธิเนี่ยนะครับจะทำให้คนใจเย็นลงนะครับเพราะว่าการทำสมาธิเนี่ยจะมีการวิเคราะห์ตึกตองอยู่กับลมหายใจเวลามีอะไรมากระทบเนี่ยนะครับเราก็จะไม่ตอบโต้ไปเลยหรือว่ามีคนมาว่าเราทำให้เราไม่พอใจเราอาจจะใช้กำลังหรือว่าการโต้เถียงแต่สมาธิเนี่ยมันจะทำให้เรานะครับคิดตึกตองใจเย็นมีเหตุมีผลนะครับพอความโกรธความลังเลสงสัยความไม่พอใจนะครับออกไปหมดแล้วก็ค่อยคุยพูดคุยกันนะครับก็ทำให้สถานการณ์นั้นอารมณ์เราดีดีนะครับอารมณ์เย็นฉ่ำเลยต่อมาข้อที่สี่นะครับก็คือจะทำให้เรานอนหลับสบายนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าตัวสมาธิเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของการเข้าไปดีท็อกนะครับหรือว่าการ restart เครื่องนะครับให้เครื่องได้พักผ่อนนะครับให้สมองเราเนี่ยได้หยุดนะครับไม่ต้องไปคิดตามสมองเวลาหลับก็หลับลึกนะครับเวลาตื่นขึ้นมากลางดึกก็ไม่ใช่ตื่นตาค้างนะครับมันจะทำให้เราอย่างที่ตัวโค้ชปฏิบัติอะแต่ก่อนเวลาที่ก่อนเราทำสมาธิตอนตื่นมากลางดึกเนี่ยเราจะไม่หลับเลยแต่พอทำสมาธิแล้วไปเข้าห้องน้ำกลับมาก็หลับได้ตามปกตินะครับเพราะว่าในหัวเราเนี่ยไม่มีอะไรที่มันรกรุงรังให้มันต้องมาเครียดนะครับข้อห้านะครับทำให้สุขภาพแจ่มใสห่างไกลจากโลกแน่นอนเขาโค้ชก็งงว่าเอ๊ะมันห่างไกลจากโลกได้ไงนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าตัวสมาธิเนี่ยมันทำให้เราไม่เครียดพอทำให้เราไม่เครียดเนี่ยร่างกายเราก็เกิดภูมิต้านทานแต่ต้านทานที่ดีนะครับแล้วเขาก็มีงานวิจัยนะครับว่าผู้หญิงที่ปวดท้องประจำเดือนหรือว่าคนที่มีอาการเจ็บป่วยเนี่ยถ้าฝึกสมาธิได้ดีนะครับในวันมามากอาการปวดก็จะลดน้อยลงการปวดไขข้อร่างกายต่อนะครับต่างๆก็น้อยลงนะครับนี่เขาเรียกว่าสมาธิเนี่ยเป็นยาอายุวัฒนะเลย ต่อมานะครับข้อหกนะครับมันทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นนะครับเพราะว่านะครับมันจะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นก็คือเวลาเราไปเจอเรื่องไม่พออกพอใจนะครับกับลูกกับสามีกับภรรยานะครับกับเพื่อนร่วมงานกับคนรอบตัวเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับเข้าใจนะครับว่าคนเนี่ยทุกคนล้วนมีความทุกข์เป็นของตัวเองไม่รีบไม่ด่วนตัดสินหรือว่าไม่โกรธไม่ตวาดใครนะครับก็จะรอให้ใจเย็นแล้วค่อยๆพูดนะครับปรับความเข้าใจแล้วก็จะมองว่าทุกคนเนี่ยนะครับต่างมีความแตกต่างนะครับบางคนโกรธเขาบางทีพอนั่งสมาธิบ่อยๆไปเห็นใจเขานะครับช่วยสงสารนะครับเพราะเห็นเขาเป็นทุกข์ด้วยซ้ำไปนะครับต่อมาข้อเจ็ดนะครับเขาเรียกว่าสมาธิเนี่ยมันทำให้ความคิดเนี่ยพุ่งกระฉูดเออมันมีไอเดียเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเวลาเราความจำดีแล้วเราไม่เครียดนะครับแล้วเราเป็นคนที่ศึกษาหาความรู้ตลอดเวลาเนี่ยร่างกายสมองของเรามันจะสร้างนะครับในการคิดเชิงกลยุทธ์ได้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อเราสับสนวุ่นวายนะครับความรู้ของเรามาทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะมาประติดประต่อได้อย่างตัวโค้ชเองเนี่ยเป็นคนชอบอ่านหนังสือนะครับพอชอบอ่านหนังสือเสร็จแล้วเนี่ยอ่านหลายๆหมวดหลายๆวิชาเนี่ยก็สามารถมาสลับนะครับเอาเล่มหนึ่งมาเล่มสองเล่มสองเล่มสามเล่มสี่จนมาสร้างกลยุทธ์ในเรื่องของการทำงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับต่อมาข้อแปดนะครับเขาบอกว่านะครับการทำให้การเรียนรู้พุ่งทะยานนะครับเพราะว่าการทำสมาธิเนี่ยถ้าใครเคยใช้คอมพิวเตอร์จะเห็นไหมครับว่าถ้าเผื่อคอมพิวเตอร์ใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะอืดนะครับแต่การทำสมาธิเนี่ยมันเหมือนเป็นการ restart นะครับให้เครื่องเนี่ยเข้าร่องเข้ารอยมันก็สามารถที่จะดาวน์โหลดหรือ save ข้อมูลได้มากขึ้นนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ามีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์จากการดึงความรู้ทั้งหมดเนี่ยมาใช้ในการทำงานใช้ในการแก้ปัญหาชีวิตได้นะครับต่อมานะครับข้อที่นะครับเขาเรียกว่าข้อที่เก้านะครับ สมาธิทำให้ความมั่นใจพุ่งปรี๊ดนะครับเพราะว่าอะไรครับสมาธิเนี่ยมันมองให้เราเห็นจุดแข็งตัวเองแล้วก็หยุดจุดด้อยของตัวเองพอเราเห็นจุดแข็งตัวเองเนี่ยเราก็จะรู้นะครับว่าตัวเองเนี่ยมีข้อดีข้อไหนนะครับเราจะได้พัฒนายิ่งขึ้นไปแล้วเราก็จะไม่นะครับเขาเรียกว่าไม่รู้สึกเครียดกับจุดอ่อนของเราเพราะเรารู้สึกว่าจุดอ่อนเป็นเรื่องธรรมดานะครับเราแก้ไขกันได้พัฒนาจุดแข็งไปเรื่อยเราก็จะมีความมั่นใจตัวเองนะครับไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองในเชิงลบนะครับแล้วก็เสียงในหัวเนี่ยที่มันบอกว่าเราไม่ดีอย่างง้นอย่างนี้นะครับเวลาคนทำสมาธิเนี่ยเราก็จะมองว่าเฮ้ยไอ้นี่มันเสียงธรรมดาเราสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองได้นะครับทำให้เรามีความมั่นใจว่าเราจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้นะครับต่อมาข้อสิบสุดท้ายเลยนะครับสมาธิเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยค้นพบศักยภาพที่แท้จริงเออค้นพบศักยภาพที่แท้จริงเนี่ยนะครับเพราะว่าสมาธิเนี่ยมันจะสร้างสมดุลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของสุขภาพเรื่องของสมองเรื่องของอารมณ์เพราะเราสามารถปรับได้ทุกอย่างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอารมณ์นะครับทำให้เราอารมณ์ดีปราศจากโรคภัยการเรียนรู้ได้ดีการเป็นคนใจเย็นการเป็นคนคิดวางแผนการเป็นคนได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ทำให้เราเป็นคนมีสมองดีมีความมั่นใจมีการเรียนรู้ได้ดีเนี่ยหรือเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นแน่นอนนะครับพอเราอยู่ในสภาวะปกติแล้วสภาวะ flow state นะที่มันลื่นไหลได้เรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ครับทำให้ชีวิตคู่ชีวิตในครอบครัวรู้จักการปรับเข้าอกเข้าใจขอโทษรู้จักใจเย็นนะครับกับคนในครอบครัวลูกเต้าคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งคนที่เขาไม่ชอบเราเราก็รู้จักที่จะให้อภัยแล้วก็ได้เห็นนะครับในเรื่องของการสร้างความสุขที่แท้จริงจากภายในโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งภายนอกเลยก็ได้เพราะว่าเราสามารถมีความสุขกับลมหายใจของตัวเองนะครับเราก็จะทำให้สุขภาพดีพักผ่อนได้เพียงพอนะครับหน้าตาสดใสความรู้เต็มที่มีกลยุทธ์ทำอะไรต่างๆก็ประสบความสำเร็จเห็นไหมครับมันก็เลยทำให้ชีวิตดีขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ กับสมาธิเปลี่ยนชีวิตนะครับใน อี พี ที่ สองร้อยสามสิบสาม วันนี้นะครับเขาเรียกว่าสมาธิทำให้ชีวิตดีขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ สิบ ประโยชน์ของการทำสมาธินะครับเดี๋ยวไปดูนะครับในช่องยาวที่โค้ชจะทำอีกคลิปหนึ่งถ้าคลิปนี้ดีแล้วมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โค้ชด้วยนะครับสวัสดีครับ